สบายดีและสวัสดีทุกคน สวัสดีจ้า พี่น้อง เฮ้ย อาบน้ำพักกันแล้วค่อยก็ได้ กำลังสิเกียมโตพากันกลับมุกดาหาร พาน้องมานาเมือเฮียน <sighs> จักนอนได้ ค่ำแล้วผู้สิไปส่งก็ยังบ่เห็นมาอยู่ ถ้าบ่เห็นมาสิได้เมือบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ถ้าเกิดบ่ได้เมือเด้พ่อใหญ่บัดนี้
เมือเดี๋ยวลุงเราก็ว่า
มีเอฟซีเพิ่นว่า เพิ่นก็บอกดีหั่นแหละพี่น้อง ก็บอกว่านางมนต์อัน เข้าใจอยู่มาหาพี่หาน้อง แต่ก็นึกถึงน้องมานาแน่ว่ะ เอาลูกไปโรงเรียนแน่เด้อ น้องมานาเขามักไปโรงเรียน ก็แม่นอยู่ ลูกเฮาก็ช้ากว่าคนอื่น อันนี้ข้อยสิเว้าให้ฟัง คุณครูนะเขาก็เข้าใจ เพราะน้องมานานะเขาไปโรงเรียน เขาก็ไปเพื่อพัฒนาการของเขา เขาสิไปเก่งส่ำหมู่ส่ำพวกแล้วเขาก็บ่เก่งดอก ตอนเขาอยู่โรงเรียนพิเศษ ก็สิออกมาโรงเรียนปกติได้ กระทั่งคุณครูโรงเรียนพิเศษเขาก็รับรองว่าน้องสามารถที่จะไปต่อได้ เขาก็จะมีใบให้เฮา เฮาต้องได้ออกมาได้เด้อเว้ย เฮาบ่แม่นเฮาออกมาโดยพลการเด้อจากโรงเรียนพิเศษ พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ออกมาโดยพลการนะ ทางโรงเรียนเขาส่งตัวให้น้อง แล้วแต่ว่าพ่อกับแม่จะเอาไปโรงเรียนใดเนาะ บางคนก็ว่าอัปเกรดตัวเอง เอาไปโรงเรียนทั้งๆ ที่ลูกตัวเองน่ะบ่ได้รู้เรื่อง ข้อยสิบอกไว้ให้เด้อ การเฮาเสียเงินกับบ่ได้เสียเงินน่ะมันก็ต่างกัน ถ้าเฮาเสียเงิน ครูบาอาจารย์เขาก็เบิ่ง แม่นบ่เสียเงินเขาก็จัก ข้อยก็บ่ฮู้จัก อันนี้ความรู้สึกของข้อย ข้อยบ่ฮู้เนาะพี่น้อง เขาบ่อยากเว้า จั่งได้เว้าไปมันสิผิด เอ้ย เขาบ่ได้เสียเงิน มึงหาว่าเขาบ่ดูแลลูกมึงดีบ่ เขาก็ดูแลดี แต่พวก
แต่สิเว้าว่าข้อยเว้าบ่ดีเนาะ
แม่น ก็ดูแลดีไปคนละแบบคนละอย่าง แต่มันบ่มีไผอยากมาเสียเงินดอก พี่น้องเอ้ย แต่เฮาเอาความที่ปลอดภัยและสบายใจของลูกเฮา บ่แม่นว่าอันบ่มีเงินบ่นั่น ทุก คือหัวเหือดก็ส่งลูกไปเรียนอยู่หั่น ค่าเรียนก็บ่ได้แพงดอก เทอมละ 7,500 น้องมานานั่น เฮาก็สามารถผ่อนจ่ายได้เทื่อละ 2,000 เทื่อละ 1,000 เทื่อละ 2,000 ซ้ำๆ มันเบิดเทอม เขาบ่ได้บังคับให้เฮาจ่ายทีเดียว มันก็ดีแนวหนึ่ง เฮาก็เลยพอไปได้ ว่าซั่นซะพี่น้อง เงินเดือนเฮาออก เฮาก็ไปหยอดใส่ซะ 2,000 เงินเดือนออกก็หยอดใส่ซะ 2,000 3 เดือนมันก็เบิดแล้ว แม่นบ่ ก็สิเบิดเทอม เทอมหนึ่งก็ 5 เดือน 5 เดือนปลาย อันนี้ต้องเข้าใจเด้อ บ่แม่นว่าเฮียนโรงเรียนเอกชนแล้วเขาสิบังคับให้เฮาจ่ายเบิดคู่บาท มันก็บ่แม่น มันก็เลยพอไปได้ เข้าใจบ่ มันก็เลยพอ มันเฮ็ดให้พ่อแม่มีเวลา หาเงินพอได้ส่งลูกเรียนได้ ปีหนึ่งก็ 14,000 เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีทั้งข้าว มีทั้งนมโรงเรียน ทั้งข้าวโรงเรียน ทุกอย่างอยู่ในหั้นเบิด ว่าซั่นซะ การดูแลความปลอดภัย ว่าซั่นซะ เขาดูแลให้เฮาดี เฮาก็ไว้วางใจ ลูกเฮาเป็นแบบนี้ เฮาก็ยอมเสียเงินนี่แหละพี่น้อง ถ้าน้องมะนาวลาวปกติ คือเด็กน้อยคนอื่น เขาก็สิให้เรียนรัฐบาล เขาก็สิให้ลาวเรียนรัฐบาล บ่มันบ่ได้เสียเงินนี่แหละ เอาหม่องเขาเจ้าซอยเหลือเฮานี่แหละดีกว่า ให้นางปกติ ให้เขารู้เรื่องอิหยังหลายกว่านี้ก่อน น้องมะนาวในการไปโรงเรียนปัจจุบันนี่นะ ถามว่าลาวเรียนนำหมู่ได้บ่ จากคุณครูที่บอกมา ลาวก็ไปได้อยู่ อันใดบ่เป็นคุณครูลาวก็จับมือเขียน จับมือวาด ครูว่า เนาะ แต่ถ้าบอกเขาซ้ำๆ เขาก็จะไม่ทำนะคุณแม่ ถ้าคุณครูพาทำเขาก็ทำ แต่ว่าน้องมะนาวเขาก็อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ คุณแม่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้น่ะ เขาอ่านได้ แล้วก็วันทูทีน่ะก็ได้ เขาก็รู้ ครูว่า เขาเก่ง มีแต่ว่าพยายามฝึกฝนให้ลาวเว้า ให้มันออกเสียง ให้มันเปล่งเสียง เพราะว่ามะนาวเขาก็รู้เรื่องพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ในการโรงเรียนพิเศษนั่น ก็เพิ่นสิผลักดันออกมาน่ะ เขาบ่อยากให้เด็กน้อยอยู่นำตรงที่ว่า มะนาวจริงๆ แล้วเขาก็เด็กคล้ายๆ เด็กปกติ แต่ก็ยังไม่เต็มร้อยอะแหละ ถ้าเห็นเพื่อนกรี๊ดมันก็กรี๊ดตาม เห็นเพื่อนร้องมันก็ร้องตาม มันเลียนแบบกัน ครูก็เลยว่า
เลียนแบบพฤติกรรม
นั่นแหละ เลียนแบบพฤติกรรม ถ้าเวลาเห็นหมู่คลานมันก็เฮ็ดคลานคือกันแบบนี้หั้นนะ ก็เลยว่า คุณพ่อคุณแม่ก็หาโรงเรียนให้ลูก ก็เลยหาโรงเรียนตรงนี้แหละให้ลูกมันเข้าใจเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าข้อยบ่คิดเห็นดอกว่าข้อยบ่คิดถึงลูกข้อยดอก จริงๆ น่ะน้องมะนาวไปโรงเรียนน่ะ ไปหรือบ่ไปก็คุณค่าเท่าเดิม ไปหรือบ่ไปก็คุณค่าเท่า เพียงแต่ว่าเขาไปโรงเรียนเขามีหมู่ จากที่ข้อยไปถามสอบถามคุณครูมะนาว เขาก็บ่ได้แม่นว่าสิมักหมู่เพราะผลึก เขาก็จะเป็นโลกส่วนตัวของเขาอยู่อย่างเงี้ย ไผเล่นนำเขาก็เล่น แต่ว่าหมู่ก็อัธยาศัยดีเด้อ ถ้าหมู่ไปโรงเรียนแล้ว เขาก็มาเล่นนำลาวแบบนี้ แต่ก็เลยถามคุณครูว่าเพิ่นเล่นนำหมู่นำหยังอยู่บ่ ก็เล่นปกติคุณแม่ แต่ส่วนมากก็จะติดคุณครู ไปไหนมาไหนก็จะไปกับคุณครู นั่นแหละ เพิ่นมาเป็นอันนั้นพี่น้อง มะนาวนะคือจังซี่แหละ เด็กน้อยเต็มเฮือนเต็มซาน บ่แม่นว่าลาวสิออกมาเล่นนำเขาบ่ได้ ลาวก็อยู่ในโลกส่วนตัวของลาว แต่การเรื่องเบิ่งมือถืออีกอะ เห็นว่ามาอีกแล้ว น้องติดจอจังซั่นจังซี่ ทั้งๆ ที่ข่อยก็เป็นแม่นะ ข่อยฮู้อยู่ ข่อยพยายามที่จะบอกหลายเทื่อแล้วว่า น้องเขาติดจอ แต่ก่อนซุเจ้าเห็นบ่ ลาวสิติดปากกา ติดดินสอ หรือว่าติดถ่าน เราเห็นหยังเราก็สิเก็บเอามาวาดรูป มีปากกา มีสมุด แล้วก็สิมาวาด แต่นี่เขาไม่ทำแบบนั้นแล้ว เขาเปลี่ยน พอจอมันสามารถที่จะวาดรูปได้ เติมสีได้ แต่งตัวได้ แต่งผมได้ เขาก็เลยหันไปเล่นตรงนี้เนาะ อันนี้ต้องเข้าใจเด้อ บ่แม่นว่าเขาเล่นผีบ้าผีบอเบิ่งอันนั้นค่ะนะ ก็คือเขาติดแท็บเล็ต คือเขาวาดรูปของเขา เออ หรือไม่ก็เกมที่เขาเล่นมันก็เป็นเกมเก็บของ เกมแต่งตัวแต่งชุดไปโรงเรียนใส่รองเท้าหวีผมแต่งหน้าแต่งตา นะพี่น้องนะ ซึ่งมันก็ทำให้เขามีความรู้ในการ ปัจจุบันของเขา เขาก็เลยรู้มานะว่าตื่นเช้ามา เราต้องอาบน้ำทุกวัน แปรงฟันทุกวัน เขาก็เลยรู้พี่น้อง อันนี้ต้องเข้าใจเด้อ บ่แม่นว่าลูกข่อยเบิ่งจอแล้วเบิ่งจอเบิ่งแต่การ์ตูนผีบ้าผีบอบ่ฮู้จักหยัง อันนี้สิอธิบายให้ฟังจ้ะ เห็นว่าติดจอติดจอนะ มันเป็นการที่เขาวาดรูป เขาวาด เขาหันมาวาดในมือถือ แต่ก่อนนะเขาเห็นถ่านเห็นหยังเฮือนนางอ้นเห็นบ่ เขามานะเขาวาดเบิดนะแถวผนังเนี่ยนี่เขาบ่เอาแล้ว ซึ่งเจ้าบ่สังเกตเบิ่งน้องมานาบ่ สังเกตบ่แม่นว่าข่อยเข้าข้างลูกข่อยอันนี้ ข่อยอยากให้ซุมเจ้าให้เข้าใจ บางครั้งบางคราก็อย่าเว้าหลายเรื่องน้องติดจอนั่น ข่อยก็บ่ให้ลูกข่อยเบิ่ง 24 ชั่วโมงปานนั่นดอก ถึงเวลานอนข่อยก็ให้นอน เออ นางก็บ่ได้ยากปานนั้นลูกข่อยนะ ถ้าแม่บอกนั่น ฟังความอยู่พี่น้องเอ้ย เออ แม่นอยู่ตอนน้อยๆนะ เราติดจอนะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเลื่อนไปแบบ จักสิเบิ่งอันใดนะ เลื่อนไปตลอด เลื่อนไปตลอดหั้นนะ แล้วคือเด็กน้อยบ่รู้เรื่องอะนะ สิเบิ่งหยังก็บ่เบิ่ง สิเบิ่งหยังก็บ่เบิ่งเป็นชิ้นเป็นอันนะ เข้าใจบ่ แต่นี่เขาโตแล้ว เขารู้แล้ว อันใดเป็นอันใด น้องมานานั่น
เปิดปิดเครื่องเองหมดแล้ว
เออ
ชาร์จแบตเองเขาก็ยังเข้าใจแล้ว
แบตหมด ชาร์จแบตแม่ พ่อเพชร แม่มน แล้วก็เริ่มพัฒนาการ ก็สิเข้า 6 ขวบเนี่ยก็ถือว่าก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย เออ สิ 5 โมงครึ่งแล้วเด้อ เขาก็สิได้เดินทางกลับมุกดาหารแล้ว มาเฮิงแล้ว เออ ข่อยมาหาพี่หาน้องก็คือว่า ถ้าข่อยมาข่อยก็บ่ได้อยากเมือเด้พี่น้อง ติดที่ต้องลูกเขาโรงเรียนนี่แหละ ก็เลยต้องเมือ
แล้วมันน้องปิดเทอมหมดแล้ว
มาก็ถามว่าเป็นภาระน้องนุ่งบ่ ก็ซอยกันซื้อ เพิ่นซื้อข่อยซื้อ ซอยกัน
ไม่กัน
ก็บ่ได้มากินข้าวปานนั่นดอก มีหยังก็กิน แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ตำบักหิ่งไปเนี่ย ตามภาษาที่เฮากินบ้านๆ เออ ส่ำยอดวิวเฮาหั่นแหละ เฮาสิไปลงทุนเฮ็ดคือสมัยก่อนๆ มันก็บ่ได้ เพราะว่าสมัยนี้ YouTube เขาไม่ได้จ่ายเงินเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว เขาต้องเข้าใจนะ เออ อันนี้ก็ต้องเข้าใจ ค่ำแล้วได้ เมื่อตอนค่ำนี่ละ จังคนบ่หลาย มีหยังก็กินไป บ่คือคนที่เขาเฮ็ดช่องกินหลายๆ คนที่เขากล้าซื้อกินแพงๆ คาบละ 2-3 พันน่ะ คือรายได้เขาวันละหมื่น 20,000 แบบน่ะ เขาเลยกล้า เนาะ ต้องเข้าใจเด้อ อันนี้รายได้บ่มีพีหานี่แหละ ไปซื้อของกินดีๆ มาเฮ็ดกินมันก็บ่แม่นแล้ว ทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลง บัดละคนเฮามันเฮ็ดยูทูบมาเยอะ มันก็พอสิฮู้ว่า เออ อันนี้ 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 เออ มันก็เป็นการเบื่อหน่ายคือกันเด้อพี่น้องเด้อ คือแต่ว่ามีหยังก็เฮ็ดกิน เฮ็ดกับครอบครัวเฮานี่ บ่ได้สุงสิงกับไผ แล้วก็แล้ว บ่ได้ยุ่งวุ่นวายกับไผ เฮาก็ถือว่าโอเคแล้ว มีหยังก็กินไป ให้ซุเจ้าเข้าใจ เรื่องน้องมานานะ ซุเจ้าบ่ต้องห่วงดอก เออ แนวใดน้องข่อย ลูกข่อยก็พัฒนาการดีแน่นอน ซุเจ้าเห็นแค่ในส่วนในคลิป เขาเป็นคนที่บ่รำไรเด้อ มานาจะเป็นคนที่ไม่ยุ่ง บ่รำไร เว้าดุ เป็นคนที่เว้าดุซ้ำๆ จะบ่ฟังความไผ ไผก็ตาม ว่าซั่นซะ ถ้าเขาอยากเฮ็ดหยัง เขาอยากทำหยัง เขาสิทำเอง ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สิได้เมือแล้ว ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า